บิดลูกบิดแบบง่าย ตาม สไตล์ P'Boy กันนะครับ ง่ายๆเลยเราดูที่หน้าขาว แล้วก็ เราดูส่วนกลางของแต่ละสี อืม เห็นไหมครับ ว่าขาวแดง ขาวน้ำเงิน ขาวส้ม ขาวเขียว ถ้าเราไล่อย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถบิดได้ครับ โอเค ถ้าสมมุติว่า มองเห็นไหมครับ ส้มอยู่นี่นะครับ ขาวส้ม ขาวส้ม เห็นไหมครับ ขาวส้ม ขาวส้มอยู่นี่ แล้วส้มกลาง ขาว เราต้องมองแบบเป็นสามมิตินะครับ เรามอง เรามองไงดี มองยากจัง <laughs> นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ขาว นี่ เราจะเอาขาวตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ โดยการที่ เราบิด ง่ายๆครับ เราบิดขึ้นให้ขาวมัน ขึ้นตรงข้าม ฟึบ ให้ส้มมันชนส้มครับ แล้วขาวมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ ขาวมันอยู่ด้านล่าง ขาวมันอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็ แค่หมุนมา ม้วน แล้วเราก็จะได้ครับ เราก็จะได้ ขาวส้มมาอยู่กับขาว โอเค ถ้าขาวน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะ หมุนขึ้น โอเค หมุนขึ้น เร็วไปที เราต้องจินตนาการว่ามันหมุนได้ ทุกทางครับ นี่ครับ นี่ขาวน้ำเงิน นี่ขาวน้ำเงิน พอเรา หมุนขาวน้ำเงิน หมุนขาวน้ำเงินแล้ว เราก็หาขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินอยู่นี่นะครับ แล้วก็เราก็หมุนด้านบนมา ให้ขาวน้ำเงินมาชน พอขาวน้ำเงินมาชนแล้ว เราก็หมุนลงมา แล้วก็ม้วนมันลงมา ปึ๊บ นี่ก็จะได้ ขาวน้ำเงิน สีขาวตรงอื่นไม่ต้องไปสนมันนะครับ เอาแค่นี้ก่อน ต่อไปสีขาวเขียว เห็นไหม ขาวเขียว ขาวเขียว แล้วขาวอยู่นี่ ขาวเขียวอยู่นี่ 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 โอเค ถ้ามองเป็นอย่างนี้ มองเป็นอย่างนี้จะเห็น ขาวเขียว แล้วขาวอยู่นี่ อันถ้าเป็นอย่างนี้จะง่ายครับ เราก็แค่ หมุนมันลงมาเลย หมุนมันลงมา แล้วเราก็จะได้ที่ขาวเขียว ขาวส้ม ขาวน้ำเงิน แล้วก็ขาวแดงครับ เดี๋ยวจะเอาที่เหลือไว้พาร์ทต่อไปนะครับ